เรดาร์ภาคอีสานบ่ายนี้มาเบิ่งกันเลยวันที่ 25 กรกฎาคม 65 ว่ามีฝนอยู่ไสนะจ๊ะเนาะขอเริ่มที่อีสานตอนบน ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยภูพานเตางอยจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองวังโป่งชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่าง กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอำเภอท่าตูมอำเภอกาบเชิง บัวเชดจังหวัดสุรินทร์น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและกะประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษสปป.ลาวและกะประเทศกัมพูชาจ้าเนื่องจากมื้อนี้เนาะฝนจะน้อยลงแต่มีฝนบางแห่งบางพื้นที่เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกก็สิส่งผลให้ฝนมีฝนบางแห่งบางพื้นที่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรดาร์ออกมากี่เช็คให้อีกเทื่อนึงมีหน่อยรายงานหน่อยมีหลายรายงานหลายคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย